มาครับพี่น้องสวัสดี FC ครัวลุงเด่น Family สวัสดีจ้าเสียวัฒน์สวัสดีครับ เป็นยังไง เขาบอกวันนี้เสียวัฒน์ไม่ตื่นเมื่อกี้เราไปกัดเต่ากันมาเสียวัฒน์ไม่ตื่น
เมื่อคืนโดนไป7 เม็ดครับผม
7-0เหรอแมนยูเหรอ
ครับ ครับ
ไอเลยใช่ไหม
ไอเลยไอทั้งคืนเลย
ไอเลย ไอทั้งคืน วันนี้ก็เลยจะพามากิน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูทุบอีกรอบหนึ่งมันอร่อยจนต้องมาซ้ำสองอ่ะก็คือวันนี้จะให้กิน7ลูกเลย เอาแบบบอกให้เขาทำแบบลูกโตๆไหมเอา7ลูกเลยไหม
เอาแบบจุกๆเลยไหมลุงเด่น
จุกๆเลยเอาแบบอิ่มแป้เลยโอ้ร้านทอง นี่ฟังเสียงครับเดินมาก็ได้ยินเสียงนี้ละ นะช่อง Family ยังไม่ได้มากินครับจะให้ช่อง Family มากินดูหน่อย นี่กำลังต้มกันอยู่นี่เลย ร้านนี้อร่อยนะ
เดี๋ยวเราลองไปอีกร้านหนึ่ง
นี่ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูทุบครับ ชุบนี่ ชุบมีอันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อครับเนี่ยต้มกันแบบเตาฟืนอย่างนี้เลย อร่อยมากนี่ดูแสงด้วยดูแสงดู แล้วคนก็จะมานั่งกินกันเต็มร้านอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่กำลังทุบนะ ฟังเสียงครับทุบกัน เรามาสายหน่อยวันนี้ โอ้โหสวย ควันแบบ อลังการงานสร้างมากอ่ะ
เปียกน้องไฟ เปียก
กินร้านไหน
มือเชือดเรากล้ามไม่มา
ว่าจะมาถ่ายอยู่เนี่ย ไปไหนละ งั้นเดินหมูแป๊บนึงไหมหิวข้าวไหมหิวจัดไหม เดินเดินแป๊บนึงอ่ะ
อานัทเอาไปแล้วมั้ง อานัทเอากลับบ้านแล้ว
เมื่อวานวันก่อน Family มาถ่ายเนี่ยน้องคนที่แล่หมูตรงนี้ซิกแพคแบบ โอ้โห ไปไหนแล้วไม่รู้น่ะ ไปดูที่เผื่อมีไส้ตรงไส้ตัน เกียงหมูโอ้ไส้ตันมีด้วยวันนี้เธอแต่ว่าจะเอาไปได้ยังไงวะเนี่ย ไส้หวานไส้หวาน
จ้านะ
ไส้หวาน
อะไรหุ่นมีใส่นอนมี
อูโล
ไอ้รวยค่ะ
อันนี้โลกกระหือ
อันนี้โล่งนี่18,000
8 หิง
18,000
18,000
ค่ะ
หมื่น ถ้าว่า 20,000ก็240อ่ะ18,000ก็น่าจะประมาณ200เอา ตับหัวใจแบบเต็มๆเลย
ตั้งหัวใจนี่เนอะ
นี่ เขากำลังทุบกัน
22,000
จอย 22,000
ค่ะอันนี้นี่ 20,000
สัน 20,240เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูนะครับ นี่สวยๆเลยโอ้ไส้ตันอะ ตามเสียงมาครับตามเสียงลูกชิ้นมานี่ เสน่ห์เชียงตุงครับ ลูกชิ้นหมูทุบต้องทุบกัน อย่างนี้เลย ความเด้งของลูกชิ้น ความนุ่มมันก็อยู่ตรงนี้หมดเลย จะตกแล้วจะตกแล้ว อันนี้หมูหรือเนื้อครับนี่ อันนี้เขาขายกันที่ไหนครับเหล็กอย่างเงี้ยที่เชียงตุงมีขายไหมครับ
ไม่มีครับ
ต้องสั่งเอง
ทำเอง
โอ้เดี๋ยวดูทางนึง
อันนี้ทุบวันละกี่โลนี่ ทุบเรื่อยๆ
เรื่อยๆ เนื้อเอาเนื้อส่วนไหนครับเอามาทำลูกชิ้นนี่อร่อยอร่อยสุด สะโพกหรือว่าขา หรือว่า
เอาขา
ขาเนาะขาหลังเนาะ สะโพกเนาะ นี่ ถ้าเราไปลาบมันก็จะไม่นุ่มไงเราต้องทุบทุบทุบจนมันแบบ เอาไปบดมันก็ไม่อร่อยมันก็จะแข็ง มันต้องทุบอย่างเดียว ดูกล้ามพี่เขาเนี่ยเริ่มออกละกล้าม
ทุกวันเหมือนออกกำลังกาย
วันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูทุบอีกฟากหนึ่งดูครับวันนั้นก่อนเรากินฟากนี้วันนี้เราจะไปกินฟากนู้นที่นี่ร้านขายเพชรขายทองร้านของแท้นะ เขาไม่มีมาตรการแบบบ้านเราครับ ที่นี่มันน่ากลัวไม่มีครับไม่มีโจร ไม่มีขโมย นี่ก็จะขายของกันไปเดี๋ยวเราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูทุบฝั่งนู้นครับ สตรอเบอรี่สด ดู ตลาดสายนะครับตอนนี้ ที่พม่านี่ 9:45 บ้านเรานี่ไวกว่าก็ 10 โมงกว่าครับ ก็ เดี๋ยวเขาซูมดูสาวๆเช็คตุ้งหน่อยนึงกัน
ดู
อะไรครับ เลยครับ
ลุงตู่บ้านเราดังอยู่นี่นะเห็นไหม
โอ้โห
มีเสื้อด้วยนะเห็นไหม
โอ้โหเป็นได้ไงเนี่ย สาวขายอะไรเนี่ยสวยด้วยเนี่ยหามาขายคนเดียวมีไข่ไก่บ้านด้วยเธอ ไข่ไก่มีขนมจีน ข้าวหลาม สาวขายเส้น ดู เรายังไม่เคยได้มาชิม หมูทุบเนื้อทุบฝั่งนี้ครับเดี๋ยวจะพามาชิมดูอยู่อีกด้านหนึ่ง นี่ซอยนี้ ฟังเสียงครับ ตุบตับตุบตับนี่แหละ นี่เราจะกินร้านที่เสียงดังที่สุดนี่แหละ คนเต็มร้านตลอดครับ กินร้านนี้แหละ ที่กำลังทุบอยู่นี่แหละ ไม่มีที่นั่งเลยพี่น้อง คนที่นี่กินเส้นกันแบบว่า หมายสุนค้าโอ้ อันนี้ถ้วยกระหือ สองเหง สองเหง24 บาทโอ้ถ้วยใหญ่ขนาดนี้นะ สองเหงสองเหงได้ลูกชิ้นกี่ลูก แล้วแต่ เอา7 ลูกแล้วเพราะว่าเพื่อนผมแมนยูแพ้7แต้มขอ7 ลูก
แหมไม่ต้องพูดบ่อย พูดเบาๆก็เจ็บ
<laughs> เอาเกาเหลาเนาะ เอาเกาเหลา เอาเกาเหลาพิเศษ2
จะมีที่นั่งไหมล่ะ
หอมันมีที่นั่งไหมล่ะ
นั่งตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
เนี่ยโต๊ะทำงานเขา
โอ้แล้วก็เสิร์ฟเรื่อยๆครับมาใหม่ก็มีมาเก่าก็มี ดูควันโอ้ เดี๋ยวเขาจะไปนะ
เดี๋ยวโต๊ะนี้ออกละ
ที่นี่ใช้ ฟืนนะครับในการทำก๋วยเตี๋ยว ดู
ดูนะ
หอมมาก เดี๋ยวลองดูสั่งดูพิเศษเขาจะคิดเท่าไหร่ ไป เอาไปนั่งเลยครับจองกันเลย พิเศษ2เยอะ เนี่ยก็ใช่หมดเลยพี่น้อง ความอร่อยของลูกชิ้นที่นี่ขึ้นชื่อในเรื่องของความนุ่มครับ ความนุ่ม เด้งมันจะแบบเด้งเด้ง
เดินเข้าเลย
เอาเกาเหลา3เลยมั้ยงั้นอ่ะ สุดแล้วก็นี่สามคนทำแผนกทำลูกชิ้นก็ทำอย่างนี้เลยต้มกันแบบใหม่ๆครับได้ทุบกันที่นี่แล้วก็ ทุบเสร็จก็มาต้มไฟอ่อนๆก่อนเดี๋ยวเขาก็จะไปลวกใส่ลูกชิ้นต่อเนี่ยฝีมือในการ
มาตรฐานเลยนะเท่ากันหมดเลยอะ
เท่ากันเป๊ะเลยเหมือนใช้เครื่องเลย ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ด ปึ๊ดกลมๆพอดีเลยนะ ของใครไม่รู้นะน้องไม่ได้สั่งนะ ของพี่สั่งเกาเหลาลูกชิ้น24
ของพี่เป็นเกาเหลา
บาทนะครับอันนี้เส้นหมี่ ต้องทำทีละ3 คนเลยนะ ทำคนเดียว อาจจะไม่ไหวมันแบบไม่ใช่ไม่ไหวคือ ไม่ทัน <laughs> ลูกค้าเยอะอร่อย โอ้มีผักกาดดองนี้ให้ด้วยเนาะ มีน้ำจ่าง เนี่ยนั่งกินข้าวไปก็จะได้ยินเสียงการทำหมูทุบตุ๊บ จับตุ๊บจับอยู่
ย่างก็ดี
ปรุงพริกได้เผ็ดๆแล้วก็โอ้เหมือนบ้านเราไหม มีน้ำให้ดื่ม
ตุ่มเรียกตุ่ม
มีน้ำให้ดื่ม
น้ำหม้อ
หม้อน้ำ
หม้อเออหม้อเออหม้อน้ำ
หม้อน้ำ จ้างพนักงานมาทุบไม่พอต้องจ้างพนักงานมาทำลูกชิ้นด้วย นี่ก็
ร้านก็
หวานเนาะหวานหวาน
เท่าไหร่ขอชื่อขอข้าว
หวานเนาะ สองหิง ถ้วยละสองหิง นี่ร้านไหนไม่รู้สั่ง โอ้กินหนูจะกินหมดไหมเนาะถ้วยใหญ่มากเลย มันหวาน เกาเหลาอ่ะเกาเหลาอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาจำได้เนาะ ไม่ได้ขายแค่นั่งกินในร้านนะซื้อไปกินข้างนอกก็มีครับ
เดลิเวอรี่เดลิเวอรี่ ส่งให้พ่อค้าแม่ค้า
มาละ ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาหมูครับลูกชิ้นแบบเด้งๆ เดี๋ยวนับดูก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7เกินไปหน่อยวะ
พิเศษอ๋อ
70น่ะ
ธรรมดาครั้งธรรมดาอีกหนึ่งเนาะ
ธรรมดาหนึ่งนี่พิเศษดูของเซวัตเขาสั่งแบบพิเศษ
ครั้งธรรมดาอีก
บอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16
เอาออกมาให้มันเหลือ7
16ลูก โอ้ นี่ล่ะ
70นะ
70ชอบช้ำละกำใจ
อร่อยมาก แบบก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณหอมกลิ่นพริกไทย กลิ่นพริกไทยหอมมากเลย น้ำซุป นัวมาก โอ้น้ำซุปกับตุ๋นกระดูกแบบ เค็มเกลือหน่อยๆแต่ว่าด้วยความหอมของ น้ำซุปอะหอมกลิ่นหอมกระดูกหมูอะ ได้ แบบก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณมันนอกเราเมื่อก่อนเนี่ยมันอร่อยไม่ต้องใส่แบบปรุงเลอะอะไรเยอะเลย ไม่ต้อง
เอาอะไรจ้ะ
แต่ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาใส่นี่ให้นะ เขามีผักกาดดองให้นะ
ส้มผัก
แต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ใส่นี่เนาะ เข้ากันเนาะอ๋อ
ระวังนั่งรถนะลุงเด่น
ใส่น้ำจาง จาง
ระวังนั่งรถนะ
จาง จาง น้ำปลาผองน้ำปลาผองเลย ใส่แล้วเนาะอ๋อ กลัวเขาไม่ใส่น้ำปลาผองให้นะ เกลือไปใส่เค็มแล้วครับเค็มแล้ว น้ำอะไรไม่รู้ ไม่รู้เป็นน้ำจิ้มมั้ง น้ำตาลเนาะ น้ำตาลหน่อย เราธรรมดาที่นะครับ
อร่อยนะ
เป็นไง
อร่อยครับลูกชิ้นหมูอร่อย
วันนั้นเราไปกินลูกชิ้นเนื้อวันนี้เป็นลูกชิ้นหมูครับ ชิ้นหมูอร่อยหวานหวาน หวานหวาน เดี๋ยวชิมดูลูกชิ้นก่อน ชิมดูลูกชิ้น โอ้เด้งมากเลยอ่ะ กุ้มกุ้มกุ้มเดี๋ยวซื้อกลับด้วยซื้อแต่ลูกชิ้น
เขาทำอยู่ตรงนี้
ขาย
ร้านมันเล็กเนาะแล้วคนมันก็เยอะ
นอกจากจะมีลูกชิ้นให้นะสั่งเกาเหลานะครับเขาก็มีหมู ตุ๋นหมูต้มให้หมูสับๆให้ กินกับผักกาดดองออกเปรี้ยวๆ เจริญอาหาร อร่อยจริง อร่อยไหม นี่นั่งนู่นน่ะ
คุณนะ
ลูกชิ้นใหญ่ๆนั่นนะไว้ พิเศษนะครับนะลูกใหญ่ๆนะ
ลูกใหญ่ๆนี่คือเป็นเอ็นใช่ไหม
เป็นเอ็น
เป็นเอ็นอ๋อลูกชิ้นเอ็นหมูเนาะอันนี้ยิ่งอร่อยดีอย่างไงนะ
ว้าว
โอ้โห
กินที่ไหนอะปลาลูกชิ้นสาม
มาแล้วมาเลย
โอ้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวให้ผู้จัดการชิมครับ มาชิมดู นี่ ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นหมูทุบ น้ำซุปเป็นยังไงโล่งเลยนะ กินแล้วแบบโล่งครับน่ากินนะ ลูกชิ้นหมูแบบเด้งๆเลยครับซึ่งเป็นลูกชิ้นที่หมูที่เขาต้มเองอ่ะทำเองอ่ะ
เป็นน้ำซุปของที่เขาทำลูกชิ้น
หวานเลยสดเลยสดเลยกินลูกชิ้นดู เด้งๆ
ซื้อกลับบ้านไปฝากยายคันด้วย
ต้องมาเชียงตุงเท่านั้นนะถึงจะได้กินลูกชิ้นทุบอย่างนี้นะไปซื้อลูกชิ้นมาเรามันเขาใช้เครื่องไงอันนี้ใช้แรงงานคนทุบเอาครับทุบจนลูกชิ้นเด้งเลยแหละ อร่อยหวานหวานแน่นอน ไม่ปรุงเหรอ ผมก็ว่าอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้มันอร่อยแบบต้นตำรับแบบมันออกแบบ หอมพริกไทยเขานะพริกไทยหอมแล้วก็น้ำซุปเขาแบบ เคี่ยวกระดูกหมูอ่ะนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไทยดังๆบางร้านเขาก็แถมเขาซื้อแฟรนไชส์เขาเนี่ยเขาต้องสั่งน้ำซุปกับเขานะมันเป็นน้ำต้มลูกชิ้นเขาอะ
เนาะมันถึงจะเข้มข้นอร่อย
เราต้องเอาน้ำซุปเนี่ยมาใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวเราด้วย
เจ็ดเฮง
เอง เจ็ดเหง
70,000 จาร์ด เอ้ย7,000 จาร์ด 10 10 12
แต่มันจะลอยถึงเนาะ
เยอะเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
100
ลอยถึงร้อยถึงร้อยเนี่ย8,500ลูก
อ๋อ 8,500
เออ 8,500เนาะอันนี้ยอมทางไหน
อืมสามคนนี่นะ
โอ้
โหแล้วเมื่อวานเราไปกินอะไรหมดตรง
ไม่ถึงร้อย
ต้องมา80 บาทแค่น่ะ
เมื่อวานไปกิน600อ่ะ
เออ
ไปกินร้านนู้นเขาขายถ้วยละ
อาโลอะ
120
10,000 จาร์ดอ่ะ
แต่มันเป็นเนื้อนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่มันได้เยอะอยู่
ก็กกินเมืองไทยอะกา
โอ้ยไม่ได้แล้ว
แกก็ใส่เงินไทยในต่านนะเงินไทย
เออ
ตายเลย
ก็ต่านเออเงินไทยเนี่ย20
ได้เลยเหรอ
บาท30 บาทก็ลง50 บาทก็ลง
อันนี้ไทยน่าจะถ้วย60-70 บาทเท่านั้น
เออ
ถ้วยหนึ่งเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวานห้าถ้วย
เออ
สามถ้วยนี่หมดไปถึง100ครับ100อ่ะ
เออ
พิเศษด้วยนะ
นี่ก็
ลูกชิ้น
อยู่เมืองไทยจ่ายเมืองไทยในต่าง
อ่า
เออเนาะอยู่เมืองไทยจ่ายเมืองไทยในต่าง ถ้าเขากับจ่ายเงินไทยในต่าง เขาเงียบเงินมันกับจ่ายมันต่างเงียบเงินไทยมาจ่ายมันต่าง
อ่า อ่า
เออ
แล้ว ไปซื้อของฝากหน่อย หิวข้าวแล้วไปซื้อลูกชิ้นไปกินตอนบ่ายอร่อยดีลูกชิ้นเนื้อ
อ่ะ
เจ้านี้วันกิน อยู่วันแรกอยู่วันที่สองเข้าใจเรื่องเงินจ้าดี อยู่วันที่สามอยู่วันที่สามที่สี่เข้าไป
<laughs> พอจะกลับเหรอ
หลง
ไปไหนร้านนี้เหรอ
ร้านเนี้ย
เออ
นี่ลูกชิ้นอันนี้ลูกชิ้นหมู ซื้อลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อ 5,000 จาน
เอาอาหารอีกนะ
ห้าเหงห้าเหง
เอาอาหารอีกน้ำพี่
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
เอาแต่ลูกชิ้นเดี๋ยวรอดูก่อน
เอาเนื้อเนาะ
เอาเนื้อ ซื้อลูกชิ้นอย่างเดียว5,000 จานจะเยอะขนาดไหน5,000 จานก็ตีเป็นเงินไทยก็60 บาท60
60
บาท รอดู นี่กำลังตำกำลังต้มใหม่ๆเลย ถ้ามันดูน้อยก็จะซื้อเพิ่มถ้ามันเยอะ
อ๋อ ดูก่อนว่าจะได้เท่าไหร่
ดูก่อน แต่เมื่อวานซื้อได้เยอะนะ
แค่มากินที่ร้านก็ได้เยอะละร้านเนี้ย
เออ
ร้านนี้ได้เยอะนะ ร้านนี้ได้เยอะกว่าเพื่อนแล้วโหเขาทุบแบบตุบตับตุบตับตุบ
วันนี้ไม่ทุบละน่าจะทุบตั้งแต่
หมดแล้ว
เรามาสายวันนี้
เช้าแล้ว
สายแล้วไง
เรามาสาย มาจะ10 โมงแล้ว
ดูเขาลวกเส้น
เอาหมูได้ไหมเธอ นู่น ถุงน่ะ
เอา
ลูกชิ้นเนื้อแท้นะ 60 บาทอะ เอาหมูอีก เอาหมูอีกเอาหมูอีกห้า
ขอดูหน่อยขอเอามาดูหน่อย
ดูเนื้อดูเนื้อดูแต่เนื้อดูแต่เนื้อ
ระวังกางเกงนะ
จับเตาก่อน ร้อนๆเลยนะ นี่
60 บาท
ลูกชิ้นเนื้อแท้นะ
ครึ่งโลได้ไหม
<laughs> ไม่ใช่ว่า
ครึ่งโลได้ไหม
ครึ่งโลเนาะครึ่งโล60 บาทอะ
ประมาณครึ่งโลไหมเออประมาณครึ่งโลอะ
ประมาณ 4 ขีด3 ขีดกว่า4 ขีดอะก็ มันอร่อยมากมันเป็นแบบเด้งๆอะ ร้อนๆเลย หมูกับเนื้อได้เท่ากันเนาะ
เท่ากันอ่ะ
หมูกับเนื้อราคาเท่ากัน อร่อยเด้งเด้งทุบเองตุบตับตุบตับนี่ซื้อกับซื้อกินได้ แถมตะเกียบให้พร้อม ยินดีค่ะยินดีค่ะได้ละ ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อพกติด ตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์ไปกินได้ทุกที่
ค่ะ ไปเผื่อหิวเนาะ
หิวเมื่อไรก็แวะมาลูกชิ้นทุบเชียงตุง
<laughs> ไปตามไป แล้วเราเดินออกตรงนั้นเลยได้ไหมกับโรงแรมเราอ่ะ
ก็ต้องไป เอาของมาสั่งไว้
เอาเสื้อเหรอ
โอ้นี่กล่องนี่สวยอ่ะ โอ้ยนี่กล่องนี่สวยนะเนาะ
เออฮี
โอ้
ใส่สมบัติเหรอ
ฮี
โอ้ใส่ได้ของได้เยอะนี่
โล
สวยสวย
สวยเนี่ย
แล้วก็ทางเป็นโต๊ะนั่งก็ได้เนาะเวลาเราไปไหนเนาะ
ตัวแคม
กระหือ 50,000 กัด
50,000 600
600กล่องใหญ่นี่600
โอ้
บาท สวยด้วย
เบาไหมลุงเด่น
ก็ใช้ได้นะ เดินข้ามด่านเลยไหมเนี่ย ถูกอ่ะนี่ยังไม่ได้ต่อนะเนี่ย600อันใหญ่ก็คือ
60,000โอ้แพงกว่ากันไปนิด
ห่างกันนะเดียว
60,700
เดียว100 กว่าบาท
ห่างกัน20ห่าง100 นึง โอ้อันนี้
12 6 72 700 7 7 7 720 บาท
น่าซื้อนะเนาะ สวยด้วย
อันนี้น้ำจ่างแหละ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เออมันเป็นงานวินเทจนะ
ร้านแลกตังค์
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง
เมื่อกี้ มาแลกตังค์นี่
โอ้สาวสวยด้วยนี่
แลกนี่อาจจะได้เยอะกว่าเมื่อกี้เราไปแลกร้านทอง
ลองถามดูสิ
เอาเงินหยวนก็แลกได้ เอาเงินหยวน100 หยวนมาแลก แลกตังค์กันแลกตังค์แบบ ไม่มีอะไรแบบ ไม่ได้อยู่ ใน
จำทางออกได้ไหมเนี่ย
จำได้ไม่ได้อยู่ในตู้เลยนะร้านแลกตังค์ที่นี่คือปลอดภัยขนาดไหนเลยวางเนี่ยเหมือนตู้กับข้าวอันนี้เขายังปิดนะ เมื่อ 4-5 ปีก่อนเข้ามานี่เขา
วางเลยใช่ไหม
วางโชว์อย่างเงี้ยแบบเงินเป็นปึกงี้เลยเงินดอลลาร์ก็เป็นปึกเลย ก็
อ๋อ
ไม่มีโจรนะ
เสียวัดไปละ เสียบอลเมื่อเอ้ยไม่ใช่เสียบอล
ไอยังชุน ขนาดไอ
เออ
ขนาดไอยังชุน
เออ
อู้บรรยากาศที่เชียงตุงค่ะ
อันนี้นี่ร้านแลกตังค์เนี่ยถ้าตู้อย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามาอย่างงี้จะเห็นคือนี่ร้านแลกตังค์
อ๋อ
อ๋อนี่ร้านแลกตังค์เหรอ
ถ้าเป็นตู้อย่างนี้อยู่
อืม
รอบก่อนมาเงินดอลลาร์เงินบาทเป็นแบงค์พันปึ้งเนี่ยเขาวาง ข้างถนนอย่างนี้เลยอ่ะ บ้านเราจะเหลือละ
เอาน้องกราบด้วยเนาะ
ซื้อ
บังยังไม่กลับยังไม่กลับค่ะ
อ๋อ สบายดี
ครับ
ค่ะยังไม่กลับค่ะ
โอ้เอาไปขายเนาะ
โอ้
เอาไปขาย
โอ้
อืม
โอ้
ค่ะ
เที่ยวใช่ไหม
โอ้
ไปร้องเงินแทงอ่ะ
น้องเงินไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ไปอีกเหรอ
อ๋อ
กลับแล้วเหรอ
ใกล้จะกลับแล้วครับ เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านน้องแป้งต่ออยู่
นี่สีส้มขาวของคุณ
นี่เหรอ
ของคุณนะ
เออ
โยโยโย
โยโยสายเขาอะ
สายเขาแล้ว
ไปเอาของเดี๋ยวแม่ค้าจะบอกว่า ผมบอกว่า
เขาก็ไม่ต้องฟังนะใจใจแล้วกันนี้
เดี๋ยวใจมันหมดเลย
ใจหมดเลย
มาเรื่อยๆตั้งแต่ตี 5แล้วเนี่ย ห้างเปิดใหม่ด้วยตรงนี้ ตั้งแต่ตี 5ตี 4ตี 5ครับคนก็เดินเข้าเดินออก มีอะไรก็ ขายได้หมดอ่ะ แต่เชียงตุงไม่มีร้านลาบนะครับบอกไปก่อน <laughs> ใครอยากกินลาบอยากกินก้อยซอยจุต้มขมอย่างเงี้ยแกงอ่อมอย่างเงี้ยไม่มีนะ เขาจะขายแต่ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยทำแต่อร่อยนะลูกชิ้นอะไรนี่อร่อยมากถูกใจเลยเลยครับ ไปพี่น้อง หรือว่าผมจะซื้อเอาเตาวะ หรือว่าเราจะซื้อเอาเตากลับวะ เงินเหลือเนี่ยเมื่อกี้เสียวัดให้มานี่ 3,500 จานในได้ขั้นตรงนี้ เดี๋ยวนับดูเงินอีกทีดิเงินพองั้นเอาเตานี่กลับดีกว่าวะ ไม่ต้องให้เหลือฮะ เตาไม่ถึงว่านถามอะถูกอยู่ ไปเร็วเร็วเร็ว ซื้อเตา เงินไม่อยากจะแลกเงินจาร์ดไว้นะครับเพราะว่ามันจะแลกไปเยอะเดี๋ยว กลับไปไม่ได้ใช้เงินจาร์ด เดี๋ยวนี้สัก โอ้ยไม่พออยู่ดีอ่ะ เนี่ยอยากได้เตาตรงนี้ อันเล็กๆเนี่ยน่ารักดี เตาตัวนี้นี่ เนี่ย เตาเนี่ย แบบเอาไปไว้เที่ยวไหนก็นี่ เตาแบบคนจีน เดี๋ยวนับตังค์ดูอีกทีนะ เดี๋ยวเท่าไหร่นี่อันนี้ก็คือ 30,360เดี๋ยวไม่ถึงมั้งเมื่อกี้เราจะซื้อเสื้อยังไม่พอเลยใช่ไหม
อืม
ไม่ถึงยี่ได้16,000
ถึงไหม อ๋อมันมีนี่อีกหมื่นหนึ่งไง อ๋อมันมีอีก120นะ เดี๋ยวเราเอาแบบเอาแบงค์บาทผสมไป
ก็ผสมอีก200ผสมอีก 200
1,000 2,000 3,000 4,000 9,000 10,000นี่หมื่นละ หมื่นนี่อีก120 22,000 หิง20,000ละ 20,000ละ 20,000ละเอ๊ะใช่เหรอ 22,000ละ 22,000 23,000 24,000 25,000 26,000 27,000 28,000 28,000 28,000 แบงค์ร้อย
เอาไปเลยใส่ใบแล้วก็
แบงค์ อย่างเงี้ยทำเขาเดี๋ยวต่อเขาหน่อย ให้มันหมดเลยให้มันเรียนแต่เป็นเงินบาท ลดได้ ลดมาได้ละ
ไปเรียกครูคำอีมา แล้วก็เราก็จ่ายให้ครูคำอีเป็นเงินไทยไปเลย
นี่เดี๋ยวพออยู่นี่เดี๋ยว ได้อันนี้ได้อยู่นี่5 6 7 8 9 10 หมื่นละ20,000ละ1 2 3 4 5 6 6 7 8กูสับสนตัวเอง
ไปไม่ต้อง
สับสน เงินจาน
แลกมาใหม่
แลกมาใหม่
ไม่พอหมดแล้ว
จะแลกก็กลัวเงินจ๊าดเหลือ
หมดแล้ว
พอละกลับบ้านนะปะ ไปไปไปมันจะสาย
ของเล่นเด็ดเยอะแยะแล้วเตา
เดี๋ยวต้องไปหาน้องแป้งอีกนะ
ไม่มีจะใส่แล้ว
ไปแล้วเดินทางดีกว่า
หมดแล้ว
แจ็คมันอย่างพอใหญ่เด่นก็ได้
เงินขนาดนี้ซื้อเตายังไม่ได้ดูดิ เงิน ซื้อเสื้อก็ไม่พออีกเมื่อกี้เสื้อเดินทาง ก็ไม่พอ ขนาดบวกเงินบาทไปยังซื้อไม่พออีก เงินจาดเงินดอง ไปเดี๋ยว จะ เข้าที่พักแล้ววันนี้เราก็จะทยอยกลับบ้านนะแต่ว่าจะถึงบ้านวันไหนยังไม่แน่ใจครับก็ทยอยกลับไปเรื่อยๆนะก็ EP นี้ก็มีความสุขดีครับมาเที่ยวสนุกสนานดีมาเที่ยวเชียงตุงใครมีโอกาสมาเที่ยวกันได้เลยสนุกดีแล้วก็ม่วน แลกเงินมาเยอะๆแลกเงินมาใช้หนำๆนี่หมดเนี่ยซื้อเตายังไม่ได้เลย ยังไม่ถึง300อีก แลกแล้วแลกอีกแลกแล้วแลกอีกไปแล้วครับพี่น้องสำหรับ
ไป
EP นี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะเห็นเส้นทางการเดินทางของเราต่อว่าเราจะไปไหนกันต่อเราติดตามแล้วกันไปแล้ว EP นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ